หัวฟูมาก เดี๋ยววันนี้ พาไปคุยกับหนุ่มๆกัน แต่เดี๋ยวจะคุยเป็นแบบแอปเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะ เด็กแบบว่าเด็กอายุสักเท่าไหร่ดี 18 หรือ 20 เดี๋ยวลอง 18 ดู ถ้าเกิด 18 ไม่รอดก็ลองดูสัก 20 อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องไปเปลี่ยนลุคก่อน มันต้องแบบทำลุคให้มันดูเด็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> เด็กเขาจะชอบใส่เสื้อแบบ เสื้อกีฬาใช่ไหม มา เราก็กีฬาเหมือนกัน ชึบ นี่เด็กเขาจะไม่ค่อยแต่งตัวโป๊ ก็ยังไม่เด็กอยู่ดี ขออีก ขอเพิ่มความเด็ก มัดจุกไปเลยจ้า มัดจุกเพิ่มความเด็ก ต้องไปล้างหน้าด้วย นี่ เด็กไปเลย 18 รอดไหมเนี่ย มัดจุกไปเลย ก็ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ชึบ ชุดกีฬา แล้วก็ผมแกะเป็นเด็ก ไปกัน
ครับ
สวัสดีค่ะ
ดูไปไหมครับ
อะไรนะ
ดูไปปะครับ
ไม่ได้ยิน ดูไหม ไม่กลัวโดนพรากผู้เยาว์หรอ มาหลอกให้เด็กดูอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะไปฟ้องแม่ อายุ 18 โกหกมากเลยเหรอ เปลี่ยนก็ได้ 20 <laughs> Oh my god ไม่ได้หรอ 18 ไม่ได้ใช่ป่ะ งั้นต้อง 20 แล้วแหละ หาเอ้ย เราต้องแอปเสียงด้วยนะ แอปเสียงเด็กด้วยนะ โอเค ขอแอปเสียงเด็กก่อน <coughs> สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้เนาะ สวัสดีค่ะ ได้ปะเดี๋ยวแอปเสียงเด็กด้วย ไป Hi.
Hi. Hello.
Yeah.
Okay.
I no need to name it. No need.
Yes.
No. Maybe my mom don't like.
Yes. Yes. Yes.
You want to show?
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ไทยแล้วครับ ทำอะไรครับ
นั่งหาเพื่อนคุย
อันนี้เรียนอยู่ครับ
เรียนอยู่ค่ะ
อยู่ อันไหนครับเรียนอยู่ มหาลัยหรืออะไรครับ
อุ้ยต้องมหาลัยสิอย่าบอกว่าเรียนมัธยม
ไม่รู้เอาเรียนมหาลัยอะปีไหน
อยู่ปี สาม
ปีสาม
ใช่
ห่างกันไม่กี่ปี ในคณะอะไร
ใช่ อ่าครุศาสตร์
อืมเดี๋ยวเอาลูกศาสตร์เดี๋ยวครู
ใช่
ครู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 ลูกเสือเหรอ ครูอะไร
ยูกวนตีนและยูรู้จักประจวบอยู่
รู้จักจังหวัดประจวบจะไม่รู้ ว่าประจวบมันอยู่ตรงไหน เรียนครู
โอเคไปแล้วงงไปหมดแล้วเนี่ย
ได้ได้
โอ้ย นึกว่าจะไม่มีคนคุยด้วยซะแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ใคร
Hey, how you doing?
Nice.
So tell me, what's your name? My name is Oliver.
Sorry. On your
My Oliver.
Oliver.
Yes.
<laughs> Annie.
What is your name? Annie?
Yes.
Oh, nice to meet you, Annie. That's cool.
Nice to meet you, Oliver.
Easy to remember a name.
Me too, I will remember your name.
So, isn't it very late for you? Why are you awake?
I just want to talk with someone and then go to sleep. Like you.
I am someone. Talk to me.
I mean you the last one. Yeah. Then I will go sleep.
I see.
Nice.
So, Annie, what are you doing? What have you done today?
Working, working, working.
Work? A lot of work.
Working, working, work. Yeah.
Oh.
Normally life.
Mm. So,
Have you been come to Thailand?
so now you again?
Have you been come to Thailand? Visit to Thailand?
No, but I want to.
Mm.
So where should I go, Annie?
Sorry?
Where should I go, Annie? What should I see in Thailand?
I can suggest, I don't know what you like. Mountain, sea, ocean, animal, normal life, or what's else? Or tiger, or
Again? I want to see everything.
ah, yeah, should to say that.
Where can I find you?
Just you come in Thailand and tell me. I be glad to meet you.
Okay, then I need your phone number.
Really? Serious?
Of course.
<laughs> Maybe IG or Line or
I have only WhatsApp.
WhatsApp. I have not WhatsApp.
Oh, okay. I see.
Maybe next time.
A pity.
Bye bye.
Ω, καλησπέρα.
Hi.
Μιλάς ελληνικά; Όχι χάι, ας τα χάι, μη σε γαμίσω. Ελληνικά μιλάς; Ελληνικά.
What you say?
Do you speak English?
Yeah, a little bit.
Oh, good. Where are you from, my friend? Are you, first of all, are you a man or a woman?
What you say? You said so fast.
I'm sorry, but
What?
I have προτίμηση. One second.
Where you from?
I prefer boys, not girls, you know.
I don't understand what you say.
I don't understand. Goodbye. Have a nice day.
อ่า โอ้บักฮามเลยกูงงโอ้จะบอกว่าวันนี้แบตยากมากแล้วก็ <laughs> ไม่มีคนอยากคุยด้วยเลยอ่ะแบบว่าคนไทยก็ไม่อยากคุยคนไทยก็ปัดหนีปัดหนีปัดหนีอ่ะไม่รู้ว่าเป็นเพราะทรงผมเป็นเพราะแบบไม่โป๊หรือว่าเป็นเพราะวันนี้มันไม่ค่อยมีคนเล่นเยอะอะไรเงี้ยเขาปัดหนีปัดหนีตลอดเลยแล้วก็เขาอาจจะอยากคุยกับชาวต่างชาติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูแบบลุคแบบตลกหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่ารอบแรกอะใส่เพศเป็นผู้ชายไปแล้วเขาคงคิดว่าเป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยใส่เพศเป็นผู้หญิงไปแล้วเขาก็ไม่อยากคุยเขาก็คงคิดว่าเป็นกระเทยอยู่ดี เสียใจอะโอ้โหเสียใจไม่มีคนคุยด้วยโอเคเขาไม่ชอบเด็กกันหรอไม่ชอบลุคแบบเด็กๆกันหรอหรือว่าแบบเราแอบไม่เหมือนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคไปดีกว่าขอบคุณค่ะ